สวัสดีครับ ผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมกับมาหาปู่ตา-ตาเจี้ยเนาะ หลายๆคนครับถามหาใน2งวดแล้ว ซึ่ง2งวดคือผมบ่ได้มาผมให้ปู่แล้วพักผ่อนผมขอเลขเล่ามาหลายงวดแล้วก็เข้าทุกงวด ถ้าเขาส่วนมากจะเขาเป็นเลข3ตัว คือผมไม่เคยจุดเลขธูปสักครั้งครับงวดนี้ผมก็เลยสิมาขอจุดเลขธูปก่อนจะขอจุดเลขธูปเหมือนเดิมครับผมจะพาทุกคนมา ส่องเลขอยู่ในหนาปู่ครับ แต่ละงวดแต่ละงวดคือปู่เราใส่เห็นเองครับบางคนก็จะเห็นเป็นเลข2ตัวล่างบางคนจะเห็นเป็น3ตัวบนส่วนมากเท่าที่ว่าผมเห็นเนาะ เลขจะออก3ตัวบนซะส่วนใหญ่ครับ คือมือนี้ครับที่ว่าผมเห็นชัดๆเลยครับตอนแรกอะ เลขของเราจะออกพรุ่งนี้ครับ แล้วก็ที่ว่าผมเห็น2งวด583กับ5594ไอ้ นี่นะครับ3ตัวแต่ว่างวดนี้ครับที่ผมเห็นนะครับ ขออนุญาตนะปูอยู่ในแก้มครับอยู่ในแก้มเราครับเดี๋ยวผมจะสู้เหมือนทุกคนในเบิ้งครับอยู่ในแก้มเราเลข3ตัวที่ผมเห็นครับก็คือ716แล้วก็อยู่ใต้ข้างปูครับ08หรือ28หรือ38ครับ เลข8นะชัดเจนครับแต่ข้างหน้าก็คือมันจะเป็นกลมๆคล้ายๆเลข0แต่มองเทื่อๆกับเป็นเลข2เอาง่ายๆครับก็คือเลขล่างครับอันนี้คือเป็นน่าจะเป็นเลขล่างเนาะเลขบนครับก็คือ716ที่ผมเห็นไหน แล้วก็เลขล่างครับ ติด8 08 28 38แล้วก็18ครับนะ อันนี้คือติด8เลขล่าง แต่ว่าเลขข้างหน้าเราครับนั่นคือ716แต่แนมดีๆเลขข้างหน้าก็คล้ายๆ0นะครับ เห็นไหม0คล้ายๆ0ตัวใหญ่เลยครับ716ก็คือตรงนี้ครับแต่ถ้าแนมอีกแบบนึงก็คล้ายๆ096เดี๋ยวผมจะสี่ให้เบิ่งเนาะเพราะว่านี่ใกล้ครับเลข6ของเรายังคงที่ครับ716นั่นคงที่แต่ว่าข้างหน้าจะเป็นเลข0เป็นเลข9แล้วเป็นเลข6ครับ096อันนี้ที่ผมเห็นนะครับ ขนาดในหน้าผาเราก็ยังเป็นเลข0คือเก่าอยู่ สรุปว่าเลข3ตัวนี่ผมแนมเป็น2หางก็คือ716แนมเห็นครั้งแรกแล้วก็มา096ครั้งที่2ครับ แล้วก็เลขล่าง08 18 28 38ครับอันนี้คือเลขล่างอยู่ในคางเราเอาแค่นี้ก็พอครับ เบื้องหลายก็สิได้หลายเลข เบื้องแป้งมากกับเต็มหน้ากระดาษแล้วไม่ไงเราสิว่าเบื้องหมอนี่มันหาเลขแต่ละหม่อง กว่าสิหาเลขจบนี่สมมติเล่มหนึ่งใหญ่กับจนบ้านแดวอยู่ <laughs> แต่พอสังเกตไหมครับผมไปหาเลขบอกได้มาเนาะเลขจะใกล้เคียงกันบัตรมือเลข สังเกตเบิ่งแต่ละเจ้ามันจะมีคล้ายๆเลขใกล้เคียงกันมาก หรือว่างวดนี้ที่ติดศูนย์นี่ว่างวดนี้
คือกันบ่
หลายๆคนเพิ่นกับว่าผมคล้ายๆคล้ายๆเราเนาะกับบ่แน่ครับเนาะคือผมขอกับเราผมบอกว่าถ้าหากว่าผมกับเรา มีความสัมพันธ์กันหรือว่าหน้าตาใกล้เคียงกันแต่สั่นก็ให้ลูกหลานได้โชคถือเลขตลอด สังเกตดูครับผมก็ถือเลขมาตลอดเลย ถึงอาจจะไม่3ตัวตรงเนาะ ถึงอาจจะไม่3ตัวตรง อาจจะเป็นโต๊ดบ้างแต่ว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับบังเอิญได้106 <laughs> ได้106ครับเมื่อกี้ แต่ว่าบ่ได้กับปูได้ได้จากผู้อื่นสินะ งวดนี้ปูขอเลขที่ว่าผมเห็นเนี่ยให้ทุกคนเพิ่นไปซื้อน้ำเราถือ ถึงไม่ถือ ถึงไม่ถือว่าซั่นถึงไม่ถูก ตรงกับขอให้ได้โต๊ดครับ เพราะว่าถ้าถือเลข3ตัวนี้คือ มันได้หลายกว่าเลข2ตัวครับ716 096อันนี้คือเลข3ตัวที่ว่าผมเห็นนะปูเนาะแต่การเลขล่าง08 18 28 38ที่ว่าผมเห็นครับ ตามนี้นะปูเนาะ เอาตามนี้เลยนะ เอาแบบหนักๆหินๆนี่คือเป็นนางทับไปเลย เลขที่ออก ตามที่ผมบอกเนาะ อย่ารวยเด้บ่แม่นว่าให้ออก106 109ตัวเก่าเด้ หงายหลังเลยเด้ตัวนี้ถ้าออก106ตัวเก่านี่3รอบซ้อน บ่แน่นะครับเนาะมันอาจจะออก109ก็ได้เพราะว่าผมซื้อ109มา2งวดครับซื้อหนักแต่ว่าบ่ออกเด้งวดนี้ก็บ่แน่ครับแต่ละเจ้าแต่ละหมองงวดนี้ก็มี0 09 60กันหลายครับ เอาตามนี้แหละนะปูเนาะ โอ้ย ผู้ใดสีมากอะลองมากเลยครับ ถือว่าปูให้โชคครับ อันนี้คือศาลปู่ตา-ตาเจี้ยเราอยู่ วัดไอ้จระเข้ใหญ่แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณที่ว่าแกะสลักด้วยไม้ตะเคียน แล้วก็ปู่สายเขมร ผู้ใดมาขออีหยังบอกใดก็ ให้ถือเลข ปู่สายเขมรผมก็ได้โชค ปู่ตา-ตาเจี้ยผมก็ได้โชคแล้วก็ปู่ท้าวเวสสุวรรณผมก็ได้โชค บ่ว่าจะเป็นผมครับ คนอื่นที่มากก็อยากให้โชคเหมือนกันครับถึงว่าบ่ได้มากกับเบิ่งคลิปนี้ก็ให้ทุกคนได้โชคนำ นะปู่เนาะ บางเทื่อเพิ่นก็อยู่ใกล้เพิ่นมาบ่ได้ ก็ส่งเลขตัวนี้ให้เพิ่นถือแล้วปู่ ให้ผมถือรางวัลใหญ่ๆขอรางวัลใหญ่ๆเด้อปู่ เดี๋ยวผมขอทวนอีกรอบนึงครับ เลขในแก้มฝั่งขวาของปู่ ผมเห็นน่ะเป็นเลข3ตัวเทื่อแรกเลยก็คือ716 716ครับ แต่ว่าเทื่อที่2ที่ผมเห็นก็คือ096 เลขล่างติด8ครับเลขล่างติด8 08 18 28 38แต่ว่าผมก็เห็นนะมันก็ชัดอยู่ได้หรอ นี่ มันก็ชัดอยู่ เอาเป็นว่าเลขสายตาผมเห็นก็ขอให้ทุกคนเบิ่งไว้พิจารณาครับก็อยากให้ทุกคนมีโชคครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเลขจะออกไหมเพราะว่า คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่บางนี้ นะครับ แต่กะคนที่ล็อกกันอยู่บางนี้ละอ้าว คนที่ถือ ก็คือคนนี้แหละ บอกหลายกะ ให้ถือเด้อปูเด้อ บอกหลายคนคนนี้ให้ถือน้ำแน่ กะขอให้ทุกคนโชคดีครับมันมานงวดวันที่16พฤศจิกายน65เลขตัวใดกระซังครับที่ว่าถ้าเราเห็น ให้ทุกคนเห็นหรือว่าผมเห็นแล้วก็ผมบอกไปนี่ก็คือถามว่าเป็นเลขที่เฮามาเข้ากับจดไว้ครับแต่ถ้าไม่ชอบ เฮาเห็นตัวอื่นก็ขอให้ซื้อก็ขอให้ถือตัวนั้นครับซื้อตัวไหนก็ได้ครับก็ขอให้ถูก ถือรางวัลใหญ่ๆ นะครับ สนับสนุนให้คนในซื้อลอตเตอรี่ครับเพราะว่าบางทีอาจจะถูกรางวัล ไหนรางวัลหนึ่งก็ได้ลอตเตอรี่ ซื้อน้อย1ใบอาจจะเป็น6ล้านก็ได้ครับ วันนี้ก็ให้ทุกคนได้เงินล้านเนาะ นะเต็มเลยหมด หวานแห้งมาหมดขึ้นละสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมขอบคุณหลายครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้หาโมงแรงครับจะ6 โมงแล้ว ขอให้ทุกคนได้โชว์นะเด้อปูเด้อนี่เห็นบอตาเพิ่นออกแสงมรกตครับ ทับทิม มรกตเลย นะครับชัดเจนเลย716แต่ถ้าแนมข้างๆครับเป็น0แต่ให้ไม่ใกล้ครับกลายเป็น096อยู่ใต้ข้างของเราครับ เป็นเลข8ชัดเจนเลย08ชัดเจนเลย อันนี้คือเลขเราครับอันนี้คือด้านหน้าเด้แต่ว่า ข้างล่างเนี่ยคือแบบแต่คนจะมองครับ เอาเฉพาะแค่ด้านหน้าก็พอ นี่ครับ
38
อันนี้ครับนี่38 38กับ58เท่าเลย ขอให้ทุกคนโชคดีครับมาน้ำมัน รับเงินหมื่นเงินแสนกันทั่วหน้าครับผมปู่ตา-ตาเจี้ย สาธุสาธุสาธุขอบคุณหลายครับผมสวัสดีครับ